พยายามจะยิงก็นะเมื่อกี้ ตอนยิงก่อน
แต่เมื่อกี้ บังก่อนแล้วไง
ก็กล่าวว่าแทงไปข้างนอกกันแหละแต่ไม่เห็นข้างหลังข้างหลังผมยิงผม รู้ว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่เที่ยวผมว่าผมบัง
ไม่เข้าหรอไปเขียน เลย
ไม่พี่
ถามจริงๆนะอย่าโกรธนะมึงหลอกใช่ไหมลูกนั้นน่ะ
จะยิงดิ
จะยิงหรือจะหลอก
ไอ้ตอกส้นตอกส้นลูกตอกส้นมันกับสวยแล้วหลอกตอกส้น
แล้วตอกส้นมานี่บอลมาไกลสวยหน้าพอดี
แม่งตอกก็เยี่ยมบอลอยู่กับพี่ ไอ้เหี้ยกูก็รู้ไอ้ปอ
แต่ตัวมันขยื่นนะ
หลงหมดอ่ะ
ขยื่น
พวกหลงหมดแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
พวกหลงหมดแล้วอ่ะตอกอย่างสวยอ่ะ
แล้วพอล็อกโคแล้วโคไม่ยังตามคาน
ไม่ถ้าตอกซ้ำอีกทีเข้าแล้วน่ะมันหลงกันหมดแล้ว
ก็โดนโห
ไม่ได้อีกทีอ่ะ
เจ็บหมด
น่าจะเจ็บ
สะท้านถึงเข่าเลย
จริงๆพี่เจ็บแต่ลูกที่เขาเข้าตรงที่พี่หลุดแล้วเพราะว่าวางขา
ยังเมื่อกี้ยังคุยอยู่เลยว่าปวดหลังเข่า
เรียบร้อย
พรุ่งนี้ไม่หากระเจ้า
โอ้ตรงก็เป็นจังหวะเกม
ใช่จังหวะเกม
ถ้าไม่ได้เข้ามันน่าเจ็บ
แต่เข้าเส้นพอดี
มันไม่ได้แรง
คือจังหวะมันไม่ได้แรงมันแค่เข้าพอดี
ใช่
จังหวะโดนเส้นมาเอง
มันพอดีเลยนะ
แล้วถ้าเล่นแรงมันจะเป็นอีกรูปแบบนึงอันนี้คือเข้า
อันนี้คือที่เขาเข้าปกติแต่เจ็บ
แต่แค่ไม่ถูก
แต่ผมดูบอลพรุ่งนี้ไม่หายแน่เลย
โอ้ ผมไม่มีแรงหมดแล้วไม่เห็นแล้วไปยืนข้างหลัง
คิวขึ้นแล้ว
คิวขึ้น แต่เราเล่นเขาเพเลยนะ
ก็ว่าอยู่ว่าได้ยินพี่โอ๊คเฮ้ยทำไมพี่พุทธหายไปไหนวะก็มองหาพี่พุทธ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 อยู่ไหน
ข้างหลัง
มองหาพี่โอมพี่โอมไอ้ปอไอ้ปอ
ไอ้ปอแม่ง ควร
เรียกจนหมดเสียง
แม่งควรวิ่งแม่งถึงไม่วิ่ง แต่อย่าเพิ่งวิ่งแม่งถึงวิ่งไปรอ
ถอดขาหาเยอะอยู่
โอ้โห แต่วันนี้เรายังไม่แพ้ใช่ไหม
เมื่อกี้
แพ้ไม่ได้แพ้เราชนะเสมอ
แพ้โอ้ยเมื่อกี้เราผมจะไม่แพ้
แพ้1-0แพ้
จริงๆเราก็ได้ยิงได้ตั้งแต่ที่ยิงหลุดไปแล้วเข้าซ้าย
โอ้ยผมก็ล็อกไปแล้วนะก็งัดแล้วนะไอ้โกแม่งก็ยัง
ไอ้ลูกนั้นเขากล่าวว่าไม่มีใครแล้วนะมองแล้วว่ามันไม่มีใครแล้วแล้วไม่รู้มาจากไหนคน
ผมมาบานเลยเนาะ
เราก็อุตส่าห์บอกเห็นมุมนู้นโล่งแล้วนะ
แตะเบาๆแล้วนะแตะสองทีสองทีก็แล้ว ใส่ โอ้โหนี่ก็ไม่กลัวบอลสักหน่อย
แล้วกะแล้วว่าเดี๋ยวพี่น็อตต้องเขี่ยวมาแน่เราเก่งขารอแล้วมองมุมนู้นแล้ว สั่งงัดไปแล้วนะ
ก็คิดอย่างนั้นแหละในใจ
ที่หลังไม่มีนะหลังเดียวแล้วสองคนแล้วไม่มีใครเป็นหลักแล้ว
เมื่อกี้เขาคิดว่าผมแกล้งเรื่องนะ
แต่วันนี้กูไปเจ็บคอ
ไม่รู้ประตูสั่งเผาเพแล้วอ่ะ
โอ้โหยังออกมาเล่นนะเมื่อกี้ไม่มีใครเล่นแล้ว
ประตูสั่งเผาเพแล้วอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้พอผมล้มที่โดนสวนยิงเข้าเลย
ยังไม่โดนนะ
ก่อน
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
ไม่เรากดอ๋อโดนพี่จอยิง
ใช่พี่จอน
แม้แต่ลูกนั้น
เราหมดแล้วไงผมก็ไล่เลยโกออกไปโกออกไป
มันก็หมดแล้ว แล้วไม่มี
ฮะ
ลูกที่พี่จอยิงก็หมดแล้วจริงๆใช่ป่ะ
ไปแล้วไปแล้วเจอกันครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยผมต้องให้ปออะไร
ไม่
ค่าน้ำ
ไม่เอา เจ็บครับเจ็บ ข้างโดนข้างหลังอยู่ข้างหน้าข้างหลังเราลงมาข้างหน้า
ก็คือพอเรา
พลิก
บังใช่ป่ะพี่เขาข้ามแล้วเข้าช่วงขา
มา โอ้โหอันตรายเลย
ไม่พี่เขาไม่เตะเราพี่ของงัดเฉยๆของงัดขึ้น
ทำไมจังหวะโดนพอดี
ใช่งัดตรงน่อง
ไม่แบบพี่เขาเข้ามาปุ๊บแล้วเอาเหมือนเข่าลงพอดีอ่ะ
แล้วเขางัดขึ้นไง
ใช่ มันเลยแบบจืด
จี๊ดเลย
จี๊ดเลยอ่ะ
โอ้ย
คือเขาไม่ได้เตะแบบไม่ได้ง้างเตะคือแย่แล้วเขางัด
ไม่ใช่นะไม่ใช่เขาน่าเกลียดแต่แบบ
แต่ก็แยะแต่มันโดน
มันเขาเรียกว่าเข้าเส้นพอดีอ่ะ
เขางัด
พอดีจังหวะ
เขางัดขึ้น
โดน
เมื่อกี้จิ๊ดมันตืด
รู้เลยรู้เลย
เนี่ยแม่งสถานเนี่ย เนี่ยปวดมาเลย
ตรงนี้รู้เรื่อง
พรุ่งนี้รู้เรื่อง พรุ่งนี้ดูลายแล้วกัน จอด เนี่ย เก่งกล้ามเนื้อนั่งไม่ได้เลย เนี่ยล้าวตั้งแต่ลูกต้นเลย แต่โทษพี่เขาไม่ได้ เป็นจังหวะพอดี
จังหวะโดนพอดี
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็ลูกโทษนะที่โดนเรา
อุ้ย โอกาสเรายิงเยอะยิงเยอะกว่านะเมื่อกี้
ทุกแมตช์เลยอะ
ทุกแมตช์
โอกาสยิงดี
ทุกแมตช์เลยอะ
ผมไม่มีสกอร์
เออวันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นไรที่ยิงไปแต่มุมโคนเสานั่นน่ะ
แล้วรองเท้าผมมันไปพันหน้า
ไม่หน้ามันอ่ะ
รองเท้าอ่ะ
ไอ้รองเท้ามันยาว
พอปอใส่หลวม
มันจับบอลไม่ค่อยอยู่
ปอต้องทำไงรู้ป่ะ ต้องใส่ถุงเท้าสองชั้น
แล้วพอยิงแล้วมันจะไม่มีแรงไงเพราะว่า
มันเบี้ยวๆยิงแบบมันแป๊กๆนะมึง
ใช่
เพราะปลายเท้ามันใจเนี่ย
มันแป๊ก
มันจะเหมือนเหลวๆอ่ะมันเหมือน
แป๊กมากเลย แต่ผมหลุดไปหลายรอบครับได้ขวดแป๊กทุกรอบเลย
ใส่ ลองใส่ถุงเท้าสองชั้นดูมันจะอึดอัดหน่อยอ่ะแต่มันจะแน่น ไม่งั้นปอจะวิ่งไม่ออกเลย มันจะเหมือนวิ่งล้อฟรีอ่ะ จุกเลยอ่ะมันร้อนมาก
พูดเหมือนน้ำมันมวยเลย
เดี๋ยวไปโดนบ้า ดูว่า
เรียบร้อยเลย
พระโลเลย
อุ้ย
เนี่ยตัวแม่ง
เกือบแบบ
นะไม่ตัวบอล เป็นไงเป็นไง โดนแข้งนะโดนแข้งหรือ
ไอ้โดนช่าง
แข้งไม่รู้โดนอะไรพี่แต่รู้ว่า
ไม่รู้น่าจะเป็นข้างหลัง
เหมือนงัดกันน่ะ
น่าจะ
คือผมอยู่ข้างหน้าแล้วไม่รู้โดนอะไร
พี่เขาจะสอดขาเข้ามาแล้วเหมือนเขางัดขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้เตะแบบ
ใช่ น่าจะประมาณนั้น
ไม่แรง
แต่มันเข้าเส้นพอดีแค่นั้นเองพี่
จังหวะ
มันก็เลยเก๋เลย
โอ้โห
เนี่ยเล่นทีมอื่นโคตรดีไหม
แต่ยิงว่าเสียงเสาดังปก
ทีมเราผสมที่ไม่ดี
มันจะเกรงใจอะ
อืม
เราก็
เป็นคนเป็น
โอ้โห
วัดกันคนละคนละโลกกันเลย
เห็นเลยนะวันยิงนะ
ฉีดยาเลยอะสไตล์ฟุตซอลเลยอย่างเงี้ยยิงจิ้มจิ้มเงี้ย
เนี่ยขาสั่นเลยตอนเขายก
เก็บกระตกนะ
เออตอนยกแบบขาสั่น แต่ไม่น่าจะเจ็บ
โอ้ย
ต้องไป ปากโลก
ฟังเลย อุ้ย
ต่อไปต้องเดินแบบปกติ เดี๋ยวเมียด่า
ห้าม มีอากาศห้ามมีอากาศ
อืม
มีรายการแม่งด่าแม่งด่าแน่
เอาอีกแล้วเอาอีก
แม่งด่าแน่
ไม่ต้องไป
แม่งด่าแน่
เราลูกอย่างแม่งเราลูก
ไอ้ก้าวยังไม่มา
อื้อหือ รออะไรอุ้ย
ถ้าทีมดีขึ้นนะแอปเป็นไรไม่รู้ว่าปอ
ต้องบ่อย
เออวันนั้นไปจ่ายตังค์แล้วเนี่ยสแกนจ่ายยืนอยู่เนี่ย
ต้องบ่อยต้องบ่อย
อืม
แต่เป็นไปเพราะมันเป็นไอ้ข่าวไอ้ตอนนี้เราเป็นข่าว
อ๋อ
ที่มันเบาๆอ่ะมันก็กระตุกเรื่อยๆ
อ๋อแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
มันก็เริ่มมีอาการมันหนักขึ้นมาเลย
อยากหมุนเก้เก้ ประมาณ5 ทีเนี่ย
อ๋อ เผา เผาเพเผาเพ
เก็บไว้อะ
วันนี้โกเหนียวว่ะยิงไงก็ไม่เข้า
โอ้เหนียวไหนโดนแต่ละลูกอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้
ฮะ
โดนแต่ลูกอะไรก็ไม่รู้
เกือบแล้วเมื่อกี้
ไม่เห็น